เบียร์เดี๋ยววันนี้เว้ยกูไอ้นี่ไหมวันนี้ที่เราชวนอีออมมาไอ้นี่ใช่ไหมเราชวนอีออมมาถ่ายคลิปใช่ไหมมึงตื่นยังเนี่ยไอ้เหี้ยมันไม่มีสติเราชวนอีออมมาถ่ายคลิปเว้ยแล้วกูวางแผนกับไอ้บิวไว้แล้วว่าจะมาปุ๊บเดี๋ยวจะเราเราจะเล่นเกมแล้วมันมีดินสอพองแล้วเราจะแกล้งมันเข้าคลิปวันแรกเราจะแกล้งมันโดยที่ต่อให้มันชนะต่อให้มันแพ้ก็ก็ให้มันโดนแป้งเข้าใจไหมเพราะว่ามึงก็ต้องใช้ข้ออ้างอะไรก็ได้เดี๋ยวกูจะให้มึงอยู่ทีมกับมัน เออใช้ข้ออ้างว่าเจ็บแขนเบียร์โดนทำโทษไม่ได้แล้วให้ออมรับไปคนเดียวแล้วบอกเลยเละไปเดี๋ยวเจอกันครับตอนแข่งเกมเลยไป ทำไมเราต้องปิดตลอดวะกูไม่เข้าใจ เราจะทำอย่างอื่นได้ไหมเราปัดได้ไหม
อย่างเงี้ยเลีย
เลียจอมึงเอาอะไรคิด โอ้โหเลียจอปิดคลิป
เออ
มึงก็เห็นช่องไหนทำ
ช่วงนี้แหละ
ลาก่อนครับทุกคน สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับ JHStudiO นะแล้ววันนี้เราอยู่กับโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยจนได้เลยเปิดคลิปดีๆไม่ได้แล้วเราก็อยู่กับการแข่งเกมอีกเช่นเคยอ่ะสำหรับเกมวันนี้เราจะเข้าเรื่องดีกว่าได้บอกกติกาเกมกันกติกาเกมก็คือเราจะแบ่งเป็นสองทีมนะเข้าใจป่ะสองทีมคือแบ่งกันเนี่ยคนละสอง
ใช่
สองแล้วก็ให้เลือกตัวประกันมาทีมละหนึ่งคนเข้าใจไหม
อ่า อ่าต่อต่อ
ไอเลือกตัวประกันมาหนึ่งคนแล้วจากนั้นเนี่ยพวกคุณก็ต้องแข่งกันเกมมันจะเป็นอย่างนี้คุณผมจะเทสำลีเนี่ยนะใส่ในจานปุ๊บแล้วให้คุณอ่ะปิดตาแล้วตักสำลีจากเนี่ยใส่ในนี่
อ่า โอ้สำลี
ใครตักได้จำนวนเยอะกว่ารอบนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไป
โอ้
<laughs> แล้วแล้วตัวประกันก็จะโดนทำโทษก็คือดินสอพองเหมือนเดิมนี่แหละเพราะเอาแค่เซิร์ฟๆพอวันนี้เราอัดกลางคืนโอเคเนาะก็ ตัวประกันแค่โดนไปแค่นั้นเองง่ายไหมรอบนี้ง่ายป่ะมึงไม่คิดจะพูดที่อะไรสักคำเลย
ง่ายไหม อ่า
อันนี้ก็ถือว่ามีแขกรับเชิญมา
ใช่ครับผมชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ออมครับออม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 ครับ
อ่า
อืมอ่ะโอเคเดี๋ยวอย่างงั้นเดี๋ยวจะจับคู่กันดีกว่าอ่ะอย่างงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งทีมเอาอย่างนี้เลยแบ่งทีมอย่างนี้เลย ก็เบียร์เขามีดวงทางด้านนี้ไงก็ให้เขาเขาอยู่ด้วยกัน อ่ะอย่างงั้นเดี๋ยวผมจะเทสำลีก่อนเอาสักเท่าไหร่ดีเอาเท่าเท่ากันเนาะเอาไอออม รอบแรกเลือกตัวประกันมาใครเป็นตัวประกันทีมคุณ
ใคร เราใคร
ออมมาใหม่ออมเป็นตัวประกันเลยก็ได้เดี๋ยวให้เบียร์แข่งให้ดูก่อนก็ได้อ่ะอ่ะอย่างนั้น
เอาได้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 
<laughs> ไม่แล้วมึงเป็นตัวประกันเลยมาอ่ะโอเคใครจะแข่งก่อน
อืม
ตัวประกันตัวประกันไปเป่ายิงฉุบไป
อืม
ชนะ
แพ้ ต้องโดนใบแดง
เบียร์เล่นก่อน
เบียร์
ตักนี่ใส่นี่นะ โกงกูตบอ่ะเอาดิ <laughs> เอาดิอ่ะแค่นั้นแหละ
ได้อย่างโหด
หนึ่งนาทีจับเวลานะ
ใครเป็นคนจับเวลา
ใส่มึงมึงยังโกงอ่ะจริงๆมันต้องใส่กลับ
มึงใส่ผิดทาง ไม่น่ารอดแล้วกู
อย่าปล่อยปล่อยมันทำไปอ่ะกูอยากดูมันอ่ะอ่ะอ่ะมึงอยากเสียเวลามึงอยากเหนื่อยเพิ่ม ฮะ
กูย้ายทีมได้ไหม
<laughs> อ้าวเตรียมนะ เอาหนึ่งสองสามไป อุ้ยเฮียไอ้เฮียแม่นจัดโอ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่นจัด ไอ้เหี้ยแม่น
เอ้ย
เบียร์มึงแม่นสุดเลยนะเนี่ยเบียร์
เฮ้ย ขี้โกงเลย
ไม่ได้โกง
ใส่ผิดที่แล้วน่ะ
ได้หรือเปล่า
เรื่อยๆเรื่อยๆเบียร์เรื่อยๆนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยสามสี่ลูกไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เป่าไหมอ่ะ
ชนะแล้วเบียร์เราชนะแล้ว
เฮ้ย
ใครแข่งวะ
เราชนะแล้วเราชนะแล้ว
เฮ้ยแม่นเหลือเกิน เฮ้ยทำดีจัด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮียมีดอกโชว์ด้วย
เป็นไง งงไอ้สัตว์งง
เฮ้ย
เป็นไง
เออ
เฮ้ย แหม
เออ
มันก็เงียบเนาะ
อ้าวอ้าว
ประมาณเท่าไหร่
หมดเวลา
โอ้โห
ก็ถือว่าทำได้เยอะอยู่นะ มาเราจะมานับไปพร้อมๆกันว่าเบียร์ได้เท่าไหร่หนึ่ง หนึ่ง
สอง
สองอ่ายี่สิบเอ็ดลูกอ่า มา
ชนะแล้วชนะแล้ว
ยังใจเย็นนี่เฮียกูยังไม่ได้เล่นเลย
ต่อไปใครเล่นนะ
เดี๋ยวผมแข่งเองตัวประกันไปอยู่นู่นอ้าวเริ่ม
ยัง
จะโกงเหรอมึงอ่ะ
รีบอ่ะ
เด็กเด็กมันรีบไง
หนึ่ง
เดี๋ยวดิใจเย็นดิช้อนกูแล้วไอ้เหี้ยดิช้อน
ผ่านไปแล้วสิบวิเนี่ย
มึงทีมกูจริงไหม
กูกูโดนไงกูต้องช่วยมึง
หนึ่งสองสาม
คนยังกูมันแม่นไง เอาไอ้เหี้ยมึงก็มึงไม่ช่วยแล้วทีมมึงเนี่ยเออไอ้ห่านี่
หมดเวลา
ใจเย็น
กูกูไม่น่าช่วยมึงได้หรอก
พวกมึงโกงกูจะปรับพวกมึงแพ้
กูโกงอะไรมึงอะไรมึง
ฮะ
ได้ไปสิบเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยจับไปดิ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยแม่นวะเฮ้ย
คนอย่างกูมันเก่งอีกแล้ว เอาแป้งทากูเลยไหมไอ้สัตว์ วุ่นวายเหลือเกินช่องพวกมึงเนี่ย
ไปอีกแล้ว
โอ้ย
เย้ ตักใส่ถุง
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้
โกงเหรอแล้วจับมือใส่
เดี๋ยว กูตักอะไรเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
หมดเวลา
เย้
ขาดลอยครับ
โอ้โหได้อย่างเยอะเลยโอ๊ต
กูขอใหม่
ไม่มี ใครแกล้งเลย
เดี๋ยว มึงรู้ไหมเวียนมาอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเป็นเวียนเทียนเลยไอ้สัตว์
แต่แต่คุณก็ตัดอย่างนี้นะ
เออ
ใช่ไหมเออผมก็ถูกกติกานี่อ่ะแพ้ก็ยอมแพ้ปะ
ใช่ เออ
ตัวประกันมานี่ อย่ามองกูแบบนั้นดิ
ไม่อยากทำพลทหารเลยว่ะ
ก็ทางเป็นคนทหารเลย
ฮึบ ฮึบฮึบ
ไหนทำความเคารพ
เปิดเปิดผมให้หน่อยเบียร์เปิดผมให้หน่อยดิ
ฮึบ เฮ้ยเจ้าเธอสองหนึ่งสองสามปุ๊บ
เต็มหน้าเลย
โอ้ยเอ้า ทะลุ
มือบริหารทะลุ จบ
อ๋อมันหลบอ่ะโอ๊ตเอาใหม่ไหม
วางแผนกับกูแท้
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมมันหลบเมื่อกี้
ๆฮะ อย่าเพิ่งไปทำมันเลย
โอเค
มาเดี๋ยวกูเป็นตัวประกันบ้าง
อะไร
มึงแข่งมั้ย
แล้วก็แข่งไงก็ให้คุณไปปล่อยยิงฉุบไงครับ อ่ะ
จมูกขวากูตายแล้วเนี่ย
มีเข้าคิวด้วย
ใครมึงกล้าทำมึงวะ
หนึ่งสอง
มึงยังพูดอีก
หนึ่งสอง
แพ้เหมือนกันเลย
แล้วแล้วทีมเราใครเล่นเขาเหรอ
อ่าเขาเป็นตัวประกัน
มึงไม่มีอะไรเช็ดมือให้กู
ทีมกูแท้ๆ
คุณไม่หลบอ่ะผมเคยผมพยายามเอา
ไม่ต้องพูด ต่อไป
เฮ้ย อย่าเวียนดิโอ้โห
ฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อย่าขี้โกงนี่นี่แขกรับเชิญนะ
เฮ้ยติดมือ
แหมอย่าขี้โกงนี่แขกรับเชิญนะ
เอามึงอ่ะอย่านะเว้ยกูฟ้องนะกูฟ้องนะมีใบนะมึงนะ
โอ้ยยอมมึงตักมึงก็ตักเยอะโพดอีห่านี่มึงตักทีละเม็ดพอ
เออ
เหรอ
อืม
เฮ้ยอย่าโกยใส่ไม่เอาไม่เอาเออค่อยเป็นค่อยไป
โอ้ โกงเกิน เออ
อย่านะ
ฮะ
อะไร
อย่านะ
ไอ้เหี้ยโคตรหาเลยโคตรแม่นเลย
อืม
เฮ้ย
แหมไม่มี
อะไร เออ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยระแวงเองด้วย
อย่า นะเฮ้ยอย่าเลย
อ่า อ่าอ่า
เฮ้ย
อ่า
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ อืม
เฮ้ย
อืม
หมดเวลาค่ะ
อ่าหมดเวลาเปิดตาครับคุณออม นี่ค่ะ เออตักแม่นไอ้จักจักโคตรเก่งเลยอ่ะการตักแบบอื
ขอดูภาพช้า
ฮะ
ขอดูภาพช้า
เดี๋ยวค่อยไปดูตอนคลิปลง อ้าวต่อไปบิวแข่งบ้าง อ้าวไป จับไว้มึงจับมึงจับไว้ด้วยดิ
อะไรอะไร
ไปบิวช้าช้าๆมึงหาหอยไว้ไหนเฮียเหมือนมากเลยท่า ลีลาเยอะ เออ เออจะว่าอาจารย์
นี่มึงทำได้คนเดียวเหรอ
อ่า
ไอ้พวกนี้โกงกูบอกวะ
แน
ใครโกงมึง
่
อ่ะกูให้มึงทาเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เบล
เราก็ต้องตามเกม
เบลเบลครับ
เด็กไม่มีประสบการณ์
เออตักมันเห็นน่ะ
เออ
เออ
หมดเวลายังวะเนี่ย
เออ เออ
เออไอ้ยะไม่ช้อนไอ้ยะไอ้ยะไอ้เลยขอบโต๊ะแล้วไอ้สัตว์ใจเย็นดิ
เกินไปจ้ะเกินไป
เฮ้ยไอ้จ๊ะจ๊ะไอ้ยะ
หมดเวลา
อ้าว ว้าว
เบียร์เราขอโทษนะ
อืม แต่ว่า
แผลยังไม่หายเลย
แน่ แล้วมึงนะ
ออมก็ยังไงก็ทีมเดียวกันน่ะคุยกันเองเลย
จัดเลยจัดเลยจัดเลยมันทำมึงยังไง
ฮะ ไม่ไม่เอาเอาเบาๆพอ
โอ๊ตครับ
สิ่งตอนไอ้เหี้ย เออกูหมั่นไส้มานานแล้วไม่ต้องอยู่ในเกมแล้วมึงอ่ะมึงกับกูอ่ะ ไม่ต้องแข่งละมึงกับกูแข่งกันนี่มา
เออ
มา
มา
น่าสนว่ะ
มึงกับกูนี่แหละ
มามึงมึงกับกูมึงอยู่ทีมกูเลย
มา
ได้
ให้เฮียอะไรมาอยู่ด้วยกัน
ได้
เบียร์อยู่ทีมกูนะ
เออเออ
เออ
มึงต้องโดนช่วยกูนะ
เออฮะฮะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเขากับออมแข่งกันนี่เพลงเปื้อนหน้ากันหมดแล้วเพลงรอเป็นตัวประกันพอ
อ้าวไอ้เฮีย ตั้งงั้น
เอาไหมล่ะ
เอาวะล่ะใจว่าเอา
เออกูเชื่อเซียนเบียร์
นี่
กูเชื่อ ซี อี โอ
กูต้องพูดคำนั้น มึงคนแข่งรู้ป่ะเนี่ย เดี๋ยวให้ผมก่อนเมื่อกี้ผมชนะเดี๋ยวอ่ะอันนี้อันนี้เอาจริงๆอันนี้ห้ามโกงเลย
อ่าอ่าอ่า
อ้าวหนึ่งสองไป
อันซ้ายเยอะอันซ้ายเยอะ เออแจ๋ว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 
โอ้ยอีเหี้ยเอ้ย
เออดีดีดี
โอ้โหทีละห้า
เย็ดเคมึงตักได้ไงวะอุบะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไป
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
เออ
กูว่าเรากวาดมาทางนี้มันต้องอยู่ฝั่งนี้
เออต้องอยู่ทางนั้นแหละเออ
มึงคิดว่าเหมือนกูไหม
อืม
เออ
ฝั่งนี้นะฝั่งนี้
อืม
โอ้โหเต็มแล้วนี่
เออดีดีดี
เต็ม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 โต๊ะหมดเลย
อีเหมือนกูจะเชื่อได้แล้วนะเมื่อกี้
กูจะเชื่อใครดีวะ
มึงก็เชื่อทีมมึงสิเออ
เอาเหรอ
อ่า
อืม หนึ่งสองสาม
เห็นไหม
โอ้โหได้ทั้งสามอันเลยเบียร์
ไปแกล้งมึงโอ้โหกูเศร้าเลย เอาหน้าวางลงนี่
ทำไมกูต้องเอาว่าหน้าวางตรงนี้คือ
หน้าวางลงก่อน
ทำไมกูต้องเอาว่าหน้าวางลง
แล้วก็หงายขึ้นแบบนี้
เนี่ยถ้ามึงทำตามแผนกูแต่แรกนะ อีเหี้ยนี่เละ มึงอ่ะกูจะเลิกไว้ใจมึงแล้วจริงๆจริงๆแผนคือมาปุ๊บเล่นแล้วมันต้องทาตั้งแต่ตอนรอบแรกแล้วคืออีออมอ่ะโดนแล้วคือยังไงอีออมก็โดนอืม
อ่าไหนแผนคืออะไรแผนคืออะไร แล้วทำไม
ทำไม มึงคิดอะไรอยู่กูถามมากูถาม กูก็พูดดีกับมึงนะหมดบิวเดี๋ยวมากูคุยตั้งแต่เย็นน่ะใช่ไหมกูพูดในรอบหลังมึงโดนกูแน่
งงไหม ใคร
ใช่ใช่กูคิดใช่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 กูคิดเหมือนมึงแหละ คือเราอัดคลิปอยู่ไง
อืม
แล้ว หอบผ้าออกไปด้วย
อืม
ตอนแรกคิดว่าจะเก็บไว้แต่ผู้หญิง
เออ
ผู้ชายก็เก็บไว้เหรอ
อืม เอาไปมามากูแพ้กูสปิริต
มึงพูดกันก็ได้กูได้ยินกูได้ยิน
เอาเอาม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 า
มันไม่รู้หรอกว่าเราคุยอะไรกัน นี่
มึงก็ซิบกูไอเบียร์
ให้มันรู้ว่าเราไม่มาหลอกมัน ให้มันรู้ตัวให้มันยังไม่รู้ตัว เชื่อยัง
ยัง
ยังเหรอโอ้ย
กู
อะไร
กู กูไม่ไว้ใจเลยมึงแล้ว
เนี่ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ใช่มึงก็เห็นไงกูก็เห็นอยู่
เสียดายวะ
โอ้ยลงเลย
นี่ผิดสอง นี่นี่ โดนตีไงเลือดไหลไง
มึงก็ยังไม่พอเนาะกูมองมึงขนาดนี้แล้วเนาะ
ไหลลงมา
นี่ไงข้างหลังยังเป็นสีดำๆอยู่เลย
อ๋อข้างหลังเป็นสีดำๆ
เนี่ยคออะเนี่ยหลังคอเนี่ย
มึงเหมือนกับปะเลยอ่ะ
โอ้โห
ราดครีมนะต้องใส่เม็ดอะไรด้วยนี่นี่นี่
เขาเรียกทับปิ้งทับปิ้ง
โอ้โห
ทับปิ้งทับปิ้งใส่ เท่ว่ะเออทำทำทรงผมทำทรงผม
เออ
เท่ว่ะ
กูไม่น่าไว้ใจมึงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหาอะไรก่อนข้าวสารไหม
พอ ไอ้เหี้ยสำหรับวันนี้ JHStudiO นะครับก็ขอลากันไปก่อนวันนี้แวะมาแป๊บเดียวเพราะว่าเนื่องจากไม่มีเวลาอัดเท่าไหร่เนาะ
อ่า
อย่าลืมกด
กระดิ่ง อะไร
มึงให้เขากดไลค์ก่อนสิ เออเฮียข้ามไปกดกระดิ่งด้วยแล้วอย่าลืมกด
ไซส์ไลค์
ไลค์
กด subscribe
อ่ากด
กดกระดิ่ง
อืมแล้วก็
หา
พูดไม่รู้เรื่องมึงเนี่ย
กดปุ่มปิดให้กูด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา JHStudiO วันนี้ขอกล่าวคำว่าลาไปก่อน และก่อนจะไปเหมือนเดิมครับบิวไลค์โค้ดมา เฮ้ เฮ้ เฮ้